หลุม A9 นะครับที่สนามกอล์ฟวินเซอร์ครับระยะประมาณ 378 หลาครับ เดี๋ยววันนี้จะลองสมมติว่าเป็นอเมเจอร์ครับอเมเจอร์ส่วนใหญ่ ทั่วไปก็จะได้ประมาณ 250 240 250 ผมจะลองเลือกใช้ไฮบริดนะครับไฮบริดตัวนี้ผมตีประมาณอยู่ 240 เดี๋ยวลองดูว่า ถ้าหลุมนี้ผมจะตีระยะเท่ากับอเมเจอร์ดูว่าสกอร์จะออกเท่าไหร่ ผมเล็งไปกลางเฟเวย์ไว้ก่อนครับ คิดว่าจะตีให้ได้ประมาณ 240 หลาครับ โอเค เฟเวย์ครับ 155 หลา ผมคิดว่ามืออเมเจอร์ทั่วไปที่มือดีๆหน่อยก็น่าจะตีประมาณเหล็ก 7 นะครับผมก็ลองเอาเหล็ก 7 มาตีดูครับ แต่ว่าเหล็ก 7 ผมจะตีประมาณ 170 ถึง 180 นะครับ เดี๋ยวลองมาดูว่า ธงปักอยู่ ลอนด้านขวามือครับ มี ทรายอยู่ขวาครับ ถ้าเป็นอเมเจอร์ผมคิดว่าไม่น่าจะสู้ธงครับ ผมเล็งไปกลางกรีนก่อน ตีให้ได้ระยะประมาณ 155 หลา 160 หลาครับ ผมตี แทงๆไปก่อนครับ ให้ดูว่า on ผม on กลางกรีนไว้ก่อนครับ เล่นแบบ play safe เลย ช็อต2เมื่อกี้ตีเหล็กวางแผนมานะครับ on กลางกรีน ห่างจากธงประมาณสัก 10 หลาครับ กรีนหญ้าอาจจะฝืดๆนิดนึงนะครับ เป็นครึ่งทางเป็นทางลงครับ น่าจะ โอกาสเบอร์ดี้น่าจะยากพยายามพัตต์เกาะไว้ก่อนนะครับ โอเค เกาะแล้ว ขอจบเลยครับ ตามแผนครับ หลุม 9 หลุมเทอร์โบ ออกพา